สวัสดีค่ะ มาเก็บมะเขือเทศค่ะวันนี้ อากาศก็หนาวเย็นมาเรื่อยๆนะ เราจะทยอยเก็บมะเขือเทศที่เริ่มแดงหรือว่าแก่นะ เก็บไปให้เขาแดงต่อในบ้านเนาะ ปีนี้รู้สึกจะมีแต่ไซส์เล็กนะคะ ไซส์นี้ อันนี้ก็กินเล่นๆก็ได้ ใส่ส้มตำก็อร่อยค่ะ เราก็จะเริ่มจากลูกที่เขาเริ่มเปลี่ยนสีนะ เพราะว่าแสดงว่าเขาแก่พร้อมที่จะสุกเนาะ ช่วงกลางคืนที่สวีเดนเดี๋ยวนี้อากาศก็หนาวเย็นนะคะ ช่วงนี้อุณหภูมิก็ตกทุกคืนนะ บางคืนหนักๆก็เกือบแตะศูนย์ก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าคืนไหนมันจะแตะศูนย์ บางทีพยากรณ์อากาศก็ไม่ตรง บอกไม่แตะบางทีมันก็แตะศูนย์เงี้ย เราก็เก็บไปเลยค่ะ อย่างมากมันก็ไม่แดง แต่เขียวก็กินได้นะ เท่าที่รู้มะเขือเทศเขียวก็กินได้ก็เห็นหลายๆคนที่ปลูก โดยเฉพาะฝรั่งนะ คนที่นี่เขาก็เก็บให้มันไปแดงต่อในบ้านเนาะ เข้าสู่ช่วงปลายเดือนกันยาค่ะ หนาวเริ่มมาแล้วยังมีเขียวๆอีกเยอะนะ เยอะค่ะ แต่ก็จะเป็นไซส์เล็กซะส่วนใหญ่ อุ้ยตรงนั้นอีกลูกหนึ่งแป๊บนึงนะ แป๊บนึง แป๊บนึง อันนี้กินเลย เดี๋ยวเราจะไปเก็บนอกบ้านด้วยค่ะ ข้างนอกก็มี ได้เท่านี้แล้วนะช่วงเช้าก็จะหนาวเย็น วันนี้โชคดีมีแดด มันก็เลยทำให้ไม่รู้สึกเย็นเท่าไหร่ นี่ เอาแดงมาก่อนเลย อันที่เริ่มเปลี่ยนสีก็มาได้แล้ว ให้เขาไปแดงต่อในบ้านเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บเลยเนี่ยวันดีคืนดี ตกดึกมาอุณหภูมิแตะศูนย์เช้าวันรุ่งขึ้นเขาจะเปื่อยเลย เราก็อดเลยค่ะทีนี้ อีกเยอะเลยนะ เขียวๆอ่ะเราก็จะทยอยเก็บเรื่อยๆนะ อุ้ยอันนี้อีกค่ะ นี่ มีอีกไหมเอ่ย เอานี่อีกหน่อยนึง สาเฝ้าดูแลเขามาตั้งนานเนาะ ถ้าจะปล่อยให้หนาวเมาเข้าไปก็คงจะไม่ ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้อีกนิดนึงค่ะคิดว่าน่าจะมีอีกนิดนึงทางนี้ ในนั้น มีร่วงมาแล้วก็มีนะตรงนั้นอะ เนี่ย อุ้ยร่วงแล้ว ร่วงแล้วเนี่ยเห็นไหม งอมค่ะมันยังไม่เสียงอมเฉยๆ3 ลูก ที่เหลือก็ไว้ก่อนนะยังเขียวสดอยู่ โอ้ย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 เหยียบบวบสุกินี่ เหยียบค่ะอุ้ยเกือบนะเนี่ย ดีนะไม่ทิ้งน้ำหนักตัวลงเต็มที่อ่ะ ไม่งั้นเขาก็จะแตกไง น่าจะพอแล้วล่ะ มะเขือเทศ วันนี้วันที่เท่าไหร่20ป่ะ20 กันยาค่ะรู้สึกว่า เดี๋ยวดูต้นนี้อุ้ยตรงนั้นก็มีอยู่ ตรงนั้นก็มีอีก2 ลูกแป๊บหนึ่งค่ะหาทางเข้าก่อน ต้องมุดดงไอ้นี่ดอกดาวกระจาย มุดดงดาวกระจายเข้าไปเก็บมะเขือเทศ โอ้ย โอ้ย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  อยู่ไหนเอ่ย หาทางเข้าก่อน <laughs> ว้ายหาทางเข้าก่อน นี่ไงนี่ไง2 ลูกค่ะตรงนี้ นี่ นี่ โหดาวกระจาย ยังคงระยิบระยับ เป็นนางเอกประจำสวน เรียบร้อย มะเขือเทศงามๆไซส์เล็กนะคะ เก็บไว้ ใส่ส้มตำหรือกินเล่นๆก็อร่อยค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆค่ะเก็บมะเขือเทศนะคะ วันอะไรเอ่ยวันนี้วันพฤหัสแล้วนะคะเอ้ยไม่ใช่ดิวันศุกร์ วันศุกร์อีกแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ